กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อพันโลงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ มาหาคุณพ่อผ่านอยู่ไห้เนาะค่ะเพิ่นอยู่ไห้ค่ะก็บ่ได้มาติดตามเพิ่นเป็นเวลาเฮิงเติบเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นเพิ่นสิให้แนวทางจังใดก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณพ่อพานโรงค่ะ
ค่ะ
เป็นจังใดพ่อฝันจังใด
ฝันว่าบักองอาจ จักมันเหมือนไม้ใส่นาง นางแดงก็จักไปเว้าจั่งใดให้มันมันเหมือน
ค่ะ
นางแดงก็นั่งอยู่ อ้าวหมอนี่เหมือนแล้วเด้ สิมาเฮ็ดไผน้อว่าซั่น มันก็ได้ค้อน ค้อนพอเหมาะมือนี่ล่ะ แล้วก็ไปตบหลังมันโอ้ยใจเย็นเด้อลูกหลาเด้อ อย่าใจร้อน
ค่ะ
ใจเย็นๆว่าซั่น
ค่ะ
อย่าเฮาก็คนผู้ใหญ่แล้วเป็นจนได้ลูกแล้วก็จนว่าไปจั่งซี้นะ
ค่ะปลอบใจค่ะ
ปลอบใจมัน
ค่ะ
ใจเย็นแล้วมันก็ย่างย่างอ้อมอยู่นั่นนะ มันก็เหลียวเบิ่งนางแดงนั่งอยู่ หมอนี่สิตีนางแดงคักแล้วว่ะ
ค่ะ
นางแดงไปว่าให้มันนั่นนะ
ค่ะ
จักว่าหยังละมันก็เหมือนมันบาดมันก็ได้ค้อนมา ฟาดปังไปโลดขวมหัวย้อย
ห่างกันบ่กับหัว
ห่างกับหัวนี่น้อยเดียวนี่นี่ ขวางหัวไปเลย แล้วก็แล่นนำ แล่นนำบักองอาจ แต่ว่าบ่ทันมันดอกมันไปเพราะมัน เขาก็บ่จักสิเฮ็ดหยัง จั่งใดก็ตายแท้เลยนางแดงมันห่ามันกลับมาอีกคิดว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ของจนนั่งไห้นำเมียน่ะ
ค่ะ
ย้านเขาฆ่าเมียตาย
ค่ะ
น่ะไปว่ามันคักเนาะว่ามันกินโยกเมายาจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
ย้านเขามาย้านมันหลบมาฆ่า
ค่ะ
มันก็ไปเลยมันก็ไปเพราะมัน เจ้าของก็เลยนั่งซ้อมเมียว่า เพิ่นก็บ่ปากล่ะ มันก็อยู่เพราะเพิ่น มันไปเลยบาดบ่หัวซาไผ แล้วของก็เลยหัวเมีย
ก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยังอีกแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังต่อไปบาดมันก็ไปเพราะมัน
ค่ะ ก็ ลักษณะนั้น ป้าเพิ่นอยู่จั่งใด
ป้าก็นั่งอยู่หั่นแหล้ว
เพิ่นรู้บ่ว่าเขาดึกใส่เพิ่น
บ่บ่ฮู้
บ่รู้เรื่อง
บ่ฮู้เห็นแต่ค้อนขวางขวางหัวไปจั่งซี้นะ
ค่ะ
สุยหัวปั๊บไปเลย
คุยหัวปัดไป
ค่ะ
อืมพอก็หันก็ไปไผไปมันเจ้าของก็นั่ง
นั่งไห้ย้านเขามาอีก
นั่งย้านเขามาตีเมียตายอีก
โอ
อืม้
ค่ะ
ว่าซั่นเถาะก็คือจั่งนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะคือจั่งกระติกน้ำ
ค่ะ
ไปไผไปมันบาด
ค่ะ
นั่นคือพ้อความฝันห้วยห้าหนึ่งหนึ่งห้าอยู่เทิงแล้วว่ะ
อืม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เออ
ค่ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกฟังสั่นแล้วบาด
ค่ะ หกหนึ่งหนึ่งหก เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
คิด
หนึ่งห้าหนึ่งไปจั่งซี้นะมันสิเลยเป็นเลขซับเป็นเป็นซับกันอยู่จั่ง้ซี้นะ
โอ สามตัวก็คือ
เพราะว่าค้อนมันขวางหัวจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
หัวนี่ก็ห้ามือนี่ก็ห้า
ค่ะ
มันขวางขวางค้อนขวางหัวจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเลขเลขห้าเลขหนึ่งอยู่อยู่บนแล้วว่า
ค่ะ หัวก็หา
ตอนความศูนย์ศูนย์อยู่กับล่างคือบ้าน
หัวก็หา มือก็หา
อืมหัวก็ห้ามือก็ห้าค้อนก็หนึ่ง
ค่ะ ค้อนก็หนึ่ง
สิแปลเอาจั่งใดก็แปลเอาสิว่าจั่งใดก็ผู้เฮ็ดถือว่าสิเป็นเก้าบ่ความสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่สำ
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งห้าไปจั่งซี้นะมันเลขมันสิอยู่จั่งซั้น
ค่ะ
คันเลขสามตัวมันสิเป็นเลขบน
ค่ะ
แต่ว่าคันเป็นเลขล่างนี่ศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์ออกไปเลยศูนย์ไล่ศูนย์ไปเลยล่ะ
เพราะว่าได้ศูนย์แรงเนาะ
มันศูนย์
ศูนย์แรง
ศูนย์แห้งศูนย์แปดศูนย์เก้านี่สิมันสิอยู่ล่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปด ศูนย์เก้า
ย่างขวางขวางคนเหมือนอยู่ทั้งกลางเนาะ
ค่ะ
ฟาดคอนฟาดใส่ทั้งถึงบาด
ค่ะ
คิดว่าแต่ว่ามันสิเป็นไปจั่งซั้น
ค่ะ
จักบ่อายุเพิ่นพ่อ
อายุมันก็สักแปดแหล้ว
อายุ ยี่สิบแปดปี
อืมสัก ห้วย
สามสิบแปดสามสิบเจ็ด
สามเจ็ดสามแปดพุ่นล่ะ
สามเจ็ดสามแปด
อืม
เออ
เนาะ
สามเจ็ดสามแปดแล้วองอาจ
ค่ะ สามเจ็ดสามแปด
อืม
สามเจ็ด สามแปด ปีเนาะ
อืม
แต่ว่า อายุแม่นี่ก็สิสำคัญอยู่เพราะว่าเขา
อายุเท่านี้ก็หกสิบสอง
เพราะว่าเพิ่นจะหายให้เด้เนาะ
เออจะหายเพิ่น
อายุ
ค่ะ
นั้น
อายุคุณแม่ อายุแม่แดงนี่คือเท่าใดเกาะ
หกสิบสอง
หกสิบสอง เนาะ ค่ะ ก็ส่ำนี้เนาะคุณพ่อตัวเลข
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอา
ว่ามันเป็นจังซั่นความฝันว่าสิถือหรือบ่ถือ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าความมือเนี่ยมือคักมืออ้อมวงเลย
ค่ะ
ออยไว้ก็บ่ฟังเนาะ
อ้อยไว้ก็บ่ฟัง
ค่ะ
กลับไปทางผลยังได้ค้อนอีกบาดนี้
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เออความคิดจะน่าซ้ำนั่นแต่จังซั่น
ค่ะ
ค่ะก็ปลอบใจแล้วว่าสิอยู่เนาะ
อืม ว่าสิอยู่บ่อยู่แฮงเหมือนแฮงเหมือนแฮง
ค่ะ
แฮงได้ค้อนมาตีค้อนใส่ฟาดซะซ้ำ
ตีตุ่มตุ่มใส่
บ่แล้วมันก็มันเหมือนพอมัน
อายุ อายุคนที่ อายุคนที่สูนนี่เนาะ อายุองอาจนี่เนาะ
เออสามสิบเจ็ดสามแปด
ค่ะ นี่เป็นอายุของแม่แดงเนาะ
อืม
เมียของคุณพ่อเนาะ
นางแดงนี่หกสิบสอง
ค่ะ ก็มีส่ำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เขาเกิดศูนย์หานั่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันเนาะคุณพ่อเนาะขอบคุณค่
เออ
ค่ะ
ะ
โศกให้มันสุผู้สุคน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สรุปตัวเลขของพานโลงเนาะค่ะ เลขของเพิ่นค่ะห้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะหนึ่งห้าหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แปดเก้าศูนย์ค่ะ เพิ่นฝันว่า มีเด็กน้อยวัยรุ่นค่ะ มาอาละวาดอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ ศูนย์ให้ภรรยาเพิ่นค่ะ ถึงกับแกงขอนขวมหัวค่ะ อายุของเมียเพิ่นเนาะค่ะหกสิบสองปีค่ะ อายุผู้ที่อาละวาดค่ะสามสิบเจ็ดย่างเข้าสามแปดเนาะค่ะสิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สุกๆหมานๆลำลำรวยๆหิ่งหิ่งปังๆกับตัวเลขของพานโลงดิบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ